แชร์ลงกลุ่มนะครับใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้า Facebook ได้เลยฮะ มาครับผม สวัสดี480ท่านครับใครกดแชร์และพิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยครับ งวดนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเลขดังเนี่ยโหหลายเลขนะ อยากได้ใบเต็มรัฐบาลไทยครับเดี๋ยวจัดให้ครับพี่เอ็มครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยจ้ะพี่ เดี๋ยวสามหน่อยรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจัดให้นะ สวัสดี700กว่าท่านครับ มาพี่ งวดนี้ นะ งวดนี้ค่อนข้าง ถามว่าความมั่นใจ เต็ม 100% ให้เท่าไหร่งวดนี้เต็ม100ครับ ให้200ฮะ 722ท่านนะครับ ใช่ลายมือไม่สวยนะแต่หวยปังมาก อันนี้งงมากอันนี้งงมากนะ ลายมือไม่สวยเลยอย่างพี่สุกัญญาบอกลายมือไม่สวยแต่หวยแม่นมากอันนี้งงมากครับ <laughs> นะสวัสดีพี่ๆครับทั้ง700นะครับ30ท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ย วันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวผมจะปล่อยรัฐบาลไทยใบเต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยว หวยฮานอยไม่ต้องน้อยใจนะเดี๋ยวเขียนรัฐบาลไทยเสร็จเดี๋ยวฟันเม็ดเดียว3นอยให้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มฟังนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มแนวทางเฮียตีนะครับไม่เสียเงินนะเข้าฟรีนะครับใครอยากเข้าพี่เข้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยบอกว่ามาจากเฮียตีหรือแจ้งแอดมินว่ามาจากเฮียตีนะครับเข้ากลุ่มแนวทางได้ฟรีทุกคนนะครับเดี๋ยวรอเลยฮะ ชอบ58ล่างครับ งวดนี้เด่น8เด่น9นะพี่นะ หวยผมไม่ดังหรอก หวยผมไม่ดังนะหวยผมไม่ดังพี่นะครับหวยผมไม่ดังนะครับแต่มาเกือบทุกงวด อันนี้งงนะ เป็นทำไมเป็นอย่างนั้นได้นะครับ ใกล้วันเกิดท่านแล้ว70 <laughs> รอชมครับ งามครับพี่แสงทอง0804งามจริงพี่งามจริง0804อ่ะ เน่พี่รัชนันบอกงวดนี้48947898เนี่ยมาเลยดักเลยดักรอเลยชอบ80ค่ะสวยครับพี่นะผมให้ระวังไว้แล้วกันนะ80เนี่ยเพราะว่า0เนี่ยอย่างที่บอกพี่ไม่เหมือนหวยลาวถ้าหวยลาวเรายังดักทางได้นะว่าตัวไหนมาบ่อยตัวไหนเบิ้ลตัวไหนมีโอกาสต่อเนื่องเนี่ยเต็มที่หวยลาวไม่เกิน 3-4 งวดนะครับ4 งวดนี่คือสวยๆเลยนะมาต่อเนื่องกันแต่หวยรัฐบาลมา5 ครั้งแล้วครับคือมันไม่มีในสถิตินะครับว่าจะออกศูนย์ได้กี่งวดติดต่อกันนะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคือ ผมบอกได้เลยครับหวยรัฐบาลไทยไม่มีคำว่าฟุกครับพี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าไม่แม่นจริงนะผมบอกเลยอยู่วงการนี้ยากหวยรัฐบาลไทยคำนวณยากมากนะครับพี่นะดูเลยครับหนึ่งครับต้องมาระวังอะไรครับกลัวครับจะไปตรงกับเลขอั้นกลัวจะไปตรงกับเลขดังสองครับพี่เวลาคำนวณมาแล้วเนี่ย นะเขาชอบออกแบบพิสดารครับพี่นะ999 997ยังออกมาแล้วนะครับ00ยังออกมาแล้วนะครับ10ยังออกมาแล้วคือเลขไหนที่พี่ว่ามันไม่น่าจะออกอ่ะมันออกมาหมดแล้วศูนย์มาด้วยกัน5งวดครับพี่ไปบอกให้ใครฟังก็มีใครเขาเชื่อหรอครับนะ ศูนย์มาติดต่อกัน1 2 3 4 5 ครั้งติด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 กันเลยนะครับนะคือบอกได้เลยว่าเนี่ยพี่ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรัฐบาลไทยเขาไม่เข้าใครออกใครพี่นะครับนะ890ครับ6กลับครับนี่เป็นไง นะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ6กลับหมายความว่าซื้อลอตเตอรี่6ใบอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่รู้จักนะ เพจผมอะไม่รู้จักนะหวยใต้ดินคืออะไรอะอุดหนุนรัฐบาลตลอด บู อุดหนุนรัฐบาลตลอดนะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับแนวทางที่ผมเขียนเนี่ยนะส่วน3ตัวนะ ชุด3ตัวนะเดี๋ยวผมจะเขียนนี่ให้ดูครับ พร้อมไม่พร้อมพร้อมหรือไม่พร้อมพร้อมหรือไม่พร้อม3ตัวครับรัฐบาลไทยงวดนี้ครับพี่ ดูนะ นี่คือตัวแรก เขาเรียกว่าเลขในตาราง นะ งวดที่แล้วออกไปแล้วนะครับ780เนี่ยผมให้ตัวเดิม ดูความบ้าผมเนี่ย ผมให้ตัวเดิม ผมให้ตัวเดิมเลย ดูความบ้าของผมนะผมให้ตัวเดิมนะพี่ไปซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ เลขท้ายครับผมจะให้ดูครับ เลขท้ายพี่ ที่จะบอกเนี่ยที่จะบอกให้เข้าใจก็คือว่าพี่ดูนะ รัฐบาลไทยงวดล่าสุดเนี่ยเฮียตีเขาเพิ่งจะออก807มาทำไมเฮียตีให้780ล่ะ ดูครับ ผมจะให้พี่ซื้อลอตเตอรี่นะฝั่งเนี้ยพี่ซื้อลอตเตอรี่ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทีเด็ด นะครับอีกฝั่งเนี่ยคือทีเด็ดเพราะว่าสูตรการคำนวณผมเนี่ยมันมีเลขท้าย3ตัวชุดนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันซ้ำกันมาหลายงวดแล้วนะครับ นี่ครับคือผมจะให้ดูนะมันซ้ำกันมาหลายงวดแล้วเอาเถอะนะพี่ซื้อตัวเดิมนะ พี่อย่าเพิ่งถามผมพี่รอหวยออกก่อนแล้วพี่ค่อยมาถามผมว่าทำไมถึงให้เลขนี้โอเคนะ พี่เชื่อผมสิงวดนี้ไม่ธรรมดา นะ ผมมองเนี่ยมันมีเขามาตั้งแต่319 361ละ มันมีตัวเดิมตัวเก่าเนี่ยเขามาแล้วนะครับ รัฐบาลไทยใช่ไหมใช่ครับพี่1 กรกฎาคมครับผมให้780ตัวเดิมครับ อีกเลขหนึ่งนะ อีกเลขหนึ่งนะเลขนอกตารางนะ เลขงวดนี้คือเลขนอกตารางนะพี่ดูนะ งวดนี้เลขนอกตารางผมให้นี่ครับ พี่ฟังผมนะ พี่ฟังผมนะพี่ไม่ได้ดูผิด ผมให้ตัวเดิมจริงๆครับ ผมให้ตัวเดิมจริงๆผมให้ตัวเก่าจริงๆหวยออกแล้วพี่ค่อยมาถามผมว่าทำไมผมถึงให้เลขนี้ ทำไมถึงให้เลขเก่าเอาเป็นว่าพี่แคปหน้าจอไปก่อน พี่แคปหน้าจอไปก่อนแล้วผมเดี๋ยวผมจะบอก และเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรเดี๋ยวรอเลขออกก่อน แต่3ตัวนี้ครับ อันนี้ผมให้ระวังอย่างแรงเลยฮะระวังอย่างแรงเลยครับ1 กรกฎาคมฝั่งนี้คือระวังอย่างแรงครับอันนี้คือผมกันไว้ครับเพราะว่าผมดูมา4งวดแล้วผมดูมา4งวดแล้วผมเฝ้าระวังเลขซ้ำของหวยรัฐบาลมา4งวดแล้วพี่รอชมงวดนี้ถ้าเป็นไปตามที่ผมคิดมันจะออกตัวนี้แต่ถ้าไม่เป็นตามที่ผมคิดตามแพทเทิร์นตัวเดิมจะออกตัวนี้ ตามนั้นครับ ตามนั้นครับพี่ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวย นะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยให้ผมหน่อย ปล่อยให้แล้วปล่อยให้แล้วตามคำขอ